สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการจะเอาคันนี้อีกแล้วนะคะ เป็นประจำเลยที่บริษัทกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจจำกัดนั่นเองนะคะ วันนี้มีเกมรถสายซิ่งนะคะ เป็นกระบะ 4 ประตู แบบซิ่งครบเซตจริงๆนะคะ ใครที่สนใจหรือว่าชอบแนวซิ่งแนวนี้นะคะโอ้โห ชุดแต่งมาพร้อมอ่ะนะคะ ใครที่ชมอยู่เนาะมีพร้อมกับบูทวัดรอบนะคะ แถมเป็นฝากระโปรงนะคะล้อแม็กโอ้โหเยอะแยะมากมายเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรแต่งพิเศษมาให้กันบ้างนะคะ เราไปกันเลย สำหรับคันนี้นะคะ Isuzu D-Max 4 ประตูเครื่องยนต์ 1,900 cc ตัว L นะคะ เป็นรถปี 2018 ราคาอยู่ที่ 579,000 บาทนะคะ ในราคานี้มีอะไรมาให้บ้าง สำหรับทางด้านหน้านะคะ แน่นอนเลยว่าตัวนี้นะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าเดิมนะคะ แบบโครเมียมนะคะ หน้าเขี้ยวแบบนี้เลยนะคะ พร้อมโลโก้ Isuzu เป็นตัวโครเมียมเช่นกัน ถัดลงมานะคะ ในเรื่องของตะแกรงทางด้านล่าง ตัวนี้ก็จะเดิมๆเช่นกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกด้วยเดิมๆเช่นกันนะ มีเป็นโครเมียมใกล้กับไฟตัดหมอกด้วย อีกหนึ่งจุดของเรานะคะ ในเรื่องของตาไฟนะคะ ตาไฟอันทรงพลังดูเหี่ยวและโฉบเฉี่ยวหล่อเป็นพิเศษกว่าใครเลยนะคะ ทางด้านตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ LED ตรงนี้ด้วยนะ ใกล้ๆกับไฟโปรเจคเตอร์ของเรา ถัดมาทางด้านฝากระโปรงนะคะ ตรงนี้แจ่มกว่าใครเลยนะคะ โดดเด่นมากๆในเรื่องของฝากระโปรงลาย Kevlar นะคะ มีตัวโอ้โหนี่เลยเข็มกลัดนะคะ ให้ทั้งสองแถบเลย แล้วก็ในเรื่องของโซ่ทรงเนี่ยโอ้โห สวยงามมากนะคะ และที่เห็นกันแบบลำลายแล้วนะคะ คือทางด้านหน้ารถเลย เอาเป็นว่าด้านหน้ารถเนี่ยเดี๋ยวเกมจะพาชมทิ้งท้ายแล้วกัน มาดูในส่วนของล้อรถของเรากันดีกว่านะคะ ในเรื่องของล้อแม็กเป็นล้อเวลนะ ตัวนี้เป็นขนาดยางแบบว่าใหม่ๆเดิมๆเลยนะคะคุณลูกค้าเป็นขอบ 18 นะ หน้ายาง 255/50 นะคะ นี่เลยนะคะ ขอบ 18 มาพร้อมกับล้อแม็กใหม่ๆ แล้วก็ปียางเนี่ยนะคะ เป็นปี 2020 ตรงนี้ใหม่ครบชุดจริงๆ มาต่อกันทางด้านของประตูทั้ง 4 ประตูของเรานะคะ นี่เลยนะคะ กระจกคู่หน้าของเรา half square โอ้โห มาชุดแบบว่าคู่หน้ กันไปเลยนะคะ แล้วก็เรื่องของทรงประตูเนี่ยทั้ง 4 ประตูนะคะ ตัวนี้จะตัดขอบกันมากเลยนะคะ ในเรื่องของสีขาวและก็สีดำนะคะ เป็นลาย Kevlar เหมือนกัน แต่เว้นไว้ที่1จุดนะคะ ก็คือในเรื่องของมือเปิดเนี่ย มือเปิดเป็นแบบโครเมียมโหทำให้ดูตัดกันมากนะคะ สวยงามสุดๆไปเลยนะคะ ต่อกันมาทางด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของด้านท้ายสวยงามไม่แพ้กันนะคะ ในเรื่องของฝากระโปรงนะคะ อย่างที่แพนกล้องมาตอนแรกแล้วเนาะตัวรถเนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะ แล้วที่สีดำตัดกันมาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของฝากระโปรงท้ายแบบนี้นะคะ นี่เลย มือเปิดฝากระโปรงก็จะเป็นแบบโครเมียมด้วยเช่นกันนี่นะคะ เปิดปิดง่ายโอ้โห แค่ล็อกเดียวก็อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถนะคะ แน่นอนว่าช่วงท้ายกระบะเนี่ยนะคะ จะเป็นสีขาวแก้มหน้ารถทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นสีขาวเช่นกัน เอาเป็นว่านะคะ รอบคันเรียบร้อยแล้วไปชมภายในกันต่อดีกว่า นี่เลยนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้นะสำหรับ D-Max 4 ประตูเครื่องยนต์ 1.9 ตัว L รถปี 18 นะคะ มาพร้อมกับฟังก์ชันออปชันเดิมๆนะคะ ในเรื่องของคอนโซลวิทยุเนี่ย ก็จะเป็นในโหมดของการเล่นเครื่องเสียงได้เป็นพวก FM AM นะคะ แล้วก็ในเรื่องของแผ่น CD MP3 ขออนุญาตเปิดกุญแจให้ดูนี่นะคะ เปิดกุญแจมาปุ๊บนะคะ สิ่งที่เห็นนะคะ แตกต่างกันเลยดีเลยโอ้โห ดิฟฟี่นะคะ 6 ตัวหรือว่าบูทวัดรอบนะคะ ทางด้านหน้ารถ และอีกหนึ่งตัวของเราจะอยู่ทางด้านฝั่งคนขับนั่นเองนะคะ ตรงนี้เลยนะคะดิฟฟี่ของเราทั้งหมด 7 ตัวทางด้านหน้ารถ โอ้โห จัดเต็มจริงนะ ใครสนใจนะคะ เข้ามาชมที่ร้านกันได้เลยนะคะ รถจริงๆ คันจริงๆนะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลหน้านะคะ ตัวนี้จะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เป็นฟังก์ชันที่เสริมเพิ่มเติมนะคะ ก็คือเล่นได้หลากหลายโหมดนะคะ ก็ส่วนรวมนะคะในเรื่องของภายในนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตาไฟช่วงด้านหน้าเนี่ยจะคงความเดิมไว้นะคะของ D-Max All New ปี 18 นะคะ ก็จะคงความเดิมไว้ ทรงเบาะสปอร์ตมากๆนะคะ สีดำนะ นี่เลย ในส่วนของห้องผู้โดยสารเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำเช่นกันนะคะ แล้วก็มีค้ำในให้1เส้นนะคะ โอ้โห ตัวนี้จะเป็นแบบไทเทเลยนะคะ ตัวจับจะเป็นสีแดงนะคะ ก้านนี้ทั้งก้านเลยค้ำทางด้านห้องผู้โดยสารไว้นะคะ หรือว่าทางด้านตอน2นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เราจัดแถมให้1เส้นกันไปเลยนะคะ ในราคา 579,000 บาท ต่อมานะคะในส่วนของห้องเครื่องของเรานะคะ รอบคันชมไปเรียบร้อยแล้ว ภายในก็ชมไปเรียบร้อยแล้ว อีกหนึ่งจุดสำคัญนะคะ เหมือนเดิมเลยห้องเครื่องของเราเดี๋ยวเกมจะพาไปชมนะคะ ว่าห้องเครื่องคันนี้มีอะไรมาบ้างนี่เลยนะคะสำหรับทางด้านห้องเครื่องของเรานะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ ที่ดูทำการปรับเปลี่ยนสภาพนะคะ เป็นบางส่วนให้นะคะยังไงถ้าเกิดว่าอยากลองฟังเสียงเครื่อง อยากชม อยากทดลองขับเข้ามาที่โชว์รูมของเราได้เลย เอาละค่ะ ใครที่ชื่นชอบนะคะสำหรับ 4 ประตูสายซิ่งของเราคันนี้นะคะ น้องเกมแนะนำให้รีบเข้ามาชมที่ร้านเราได้เลย ส่วนใครที่ชมรายการนี้แล้วสนใจรถของเรานะคะ สามารถแจ้งทางหน้าโชว์รูมได้เลยว่า ติดตามรายการจะเอาคันนี้มานะคะ ทางเราจะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับคุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า รอชมนะคะว่าจะมีรถสวยๆอะไรมาให้ชมกันอีกสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ